ปาดยอดนี่พี่น้อง ไปเก็บผักมาแล้ว ก็มากินให้เบิ่งนะคะว่าผักชนิดนี้กินได้เนาะจ้ะ เอฟ ซี ที่สิไปเก็บ <laughs> ก็สิมั่นใจนะจ้ะเนาะ สวัสดีจ้าพี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุคน มาเด้อพี่น้อง เอฟ ซี มาเก็บผักป่านำกัน อันนี้ผักขมค่ะพี่น้องนี่ผักอันนี้อร่อยเด้อจ้านี่ เก็บผักขมนำกันโอ้ยยอดอ่อนๆเนาะพี่น้อง ปาดพี่น้องเบิ่ง อ่อนๆอวบๆเบิ่งพุ่น อุ้ย หลายคักเลยหม่องนี้พี่น้องเอ้ย ผักอันนี้ป้ายุ อู้ตามหามานานแล้วค่ะพี่น้องนี่ เบิ่งมาเจองามๆเลย พี่น้อง โอ้ยอวบๆเลยให้นี่ เก็บรัวๆมันๆเลยบัดนี้พี่น้องเอ้ยมาพ้อเป็นดงเลยบัดนี้ ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี หลายเด้อจ้าเด้อทั้ง เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่โอ้ห้อยผู้ใดบ่เก็บพี่น้องมีห้อยคนเก็บ ปาดบ่ล่ะ ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี หลายเด้อจ้าเด้อทั้ง เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกๆการติดตามทุกคอมเมนต์เด้อค่ะพี่น้อง เก็บไปกินมานี่ รู้แล้วบัดนี้อยู่ไสพี่น้องเอ้ยมึงบ่ล่ะ ฮอดอวบๆแม่ย่าหาตั้งแต่ปีที่แล้วเพิ่งมาพ้อ ปาดกอเดียวที่พี่น้องนี่ <laughs> ว่า กอเดียว โอ้ยเก็บมันมือพี่น้อง มาพ้องามๆจั่งซี้แหมพี่น้องเอ้ย ป๊าดยอดนี่พี่น้อง อวบ
ผักขมฝรั่งนี่เขาชอบออกอยู่ข้างป่าหรือ เอ่อ ตรงที่เขาเจ้ากองปุ๋ยหมักไหมคะพี่น้อง นี่หม้องป้ายุมาเก็บพู้นกองปุ๋ยหมักยังเหลืออยู่กองหนึ่งค่ะ เขาเจ้าเอาออกไปแล้วกองหนึ่ง คิดว่าเมล็ดเขาสิมานำดินค่ะพี่น้อง นี่ป้ายุ อ่า รีวิวให้เบิ่งใกล้ๆสังเกตเบิ่งใบแล้วก็ยอดเด้อค่ะพี่น้องว่าเป็น เอ่อ ยอดจั่งใดนะ นั่นเห็นไหมคะน่ะ เอ่อ ถ้าเทื่อเอฟซีอยากเก็บเนาะจ้ะ
อ่อนๆเลยพี่น้องเอ้ย
ถ้าเขาขึ้นหม้องใดนี่ อู้ย พี่น้องเอ้ย เขาเป็นดงเลยจ้ะนี่ ดอกเขาจะออกขาวๆนี่แหละค่ะพี่น้อง
ป๊าดหลายคักพี่น้อง ซ่อน เก็บไปกินพี่น้องเอ้ยเนี่ย เดี๋ยวเขาก็สิแก่แล้วเนาะจ้ะ เขาเริ่มออกดอกแล้วแม่นี่แม่ เก็บไปกินเก็บไปกินพี่น้อง ตุนไว้ ดอกผักกาดป่าจ้ะพี่น้อง ผักกาดน้ำจ้ะโอ้โหนะ ผักอันนี้เอาไปไปลวกแซ่บเด้อจ้ะนี่ นี่ดอกอ่อนๆเอาไปลวก ออกดอกอ้อมต้นเลยพี่น้องต้นนี้ แตกออกข้างๆ พาดพุ่นนะ ต้นเดียวดิพี่น้องพุ่นนะ เดี๋ยวเอา เราเอาใบออกนะจ๊ะ เนี่ยเอาใบ เฮาก็สิเอาแต่ยอดอ่อนๆแม่พี่น้อง คือเอาไปลวกจั่งค่อยบ่ขมนะจ๊ะบ่เหนียว อ่ะต้นเดียวได้ตั้งหลายยอดเลยจ้ะ
ใบใหญ่ๆนี่บ่แม่นต้นผักกาดเด้อค่ะพี่น้องหลายๆคนก็สิว่าป๊าดผักกาดอิหยังซะมางามเด้อ ค่ะเบิ่งเขาเจ้าปลูกได้งามๆเขาเจ้าใช้รถเอ่อปลูกน่ะจ้ะเป็นแถวงามเลยค่ะพี่น้อง ไอ้ต้นอันนี้เนาะจ้ะเขาเจ้าจะเอาหัวไปผลิตแปรรูปเป็นน้ำตาลทรายขาวจ้ะนี่ ต้น
สวัสดีค่ะพี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุขคนมาหอดบ้านแล้วครับพี่น้อง ฝ้าวเก็บผักเพราะว่าฮ้อนฮ้อนค่ะพี่น้องเพราะบ่ได้เอาผักให้พี่น้อง เอฟ ซี ชมนะจ๊ะ เดี๋ยวมาชมอยู่บ้านนี่แหละค่ะพี่น้อง ค่ะ พอดีไปเจอผักเอ่อขมฝรั่งจ้ะอุ้ยผักอันนี้ไปอยู่ตามมาตามหาแตะปีที่เลี้ยววันนี้จ้ะพี่น้อง ค่ะก็ได้ดอกดอกผักกาดน้ำแน่นะจ๊ะนี่
งามๆหนอดอ่อนๆนะจ้ะเดี๋ยวป้ายุสิเอาไป ทำเมนูผัดน้ำมันหอยอ่าไอ้ ผักอันนี้รสชาติเป็นจังไดเนาะจ้ะเพราะว่า ป้ายุก็เก็บครั้งแรกแล้วก็สิชิมครั้งแรกค่ะพี่น้องเดี๋ยวไปนี่ เดี๋ยวไปล้างน้ำแล้วก็เอาไปไปผัดเนาะจ้ะ ผัดสักกำเนาะจ้ะพี่น้องแค่นี้ก็พอเนาะจ้ะ ผัดน้ำมันหอยแซ่บๆเนาะจ้ะ เดี๋ยวขอเอาผักไปล้างก่อนเด้อจ้ะเด้อ ผักล้างทำความสะอาดมาแล้วบัดนี้ป้ายุสิมาผัดน้ำมันหอยเนาะจ้ะวัตถุดิบก็สิมีพริกโขลกกับกระเทียมเนาะจ้ะน้ำตาลหนึ่งช้อนชาซีอิ๊วขาวหนึ่งช้อนโต๊ะแล้วก็น้ำมันหอยหนึ่งช้อนโต๊ะเนาะจ้ะ หอย เป็นจังไดคะพี่น้องหน้าตาหน้าอร่อยบ่จ้ะ มาเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ไปกินข้าวนำกัน มื้อนี้กินข้าวสวยเนาะจ้ะอันนี้แกงแกงเทโพค่ะพี่น้องแกงเทโพ ผักบุ้งฝรั่งนะจ้ะที่ป้าอยู่เก็บมาเนาะจ้ะแช่ช่องฟรีซไว้ อืมแต่ว่าบ่ได้เฮ็ดให้พี่น้อง เอฟ ซี ชมเนาะจ้ะ มาเด้อพี่น้อง เอฟ ซี แซ่บนำกัน อืมผัดผักป่า <laughs> ค่ะ ผัดผักป่าแซ่บๆอันนี้บ่ใส่ช้อนจางเนาะจ้ะเนาะ ซิมนำกันพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้ป้ายุมาจัด เมนูผัดเนาะจ้ะผัดน้ำมันหอย แล้วมากินให้ชม เนาะจ้ะเพราะว่าไปเก็บผักมาแล้ว ก็มากินให้เบิ่งนะค่ะว่า ผักชนิดนี้กินได้เนาะจ้ะ เอฟ ซี ที่สิไปเก็บ <laughs> ก็สิมั่นใจนะจ้ะเนาะผักอันนี้สามารถกินได้บ่มีสารพิษจ้ะ อืม อืม ผักขมฝรั่ง เหมือนกับเรากินยอดตำลึงเลยค่ะพี่น้อง แซ่บตั่วล่ะจ้ะ อืม แกงเทโพผักบุ้งฝรั่ง แซ่บแซ่บจ้ะพี่น้อง ผักป่าผักฟรีผักกินได้ครับพี่น้อง อืม อร่อยทั้งสองอย่างค่ะพี่น้อง อืม มี เอฟ ซี ถามมาว่าลุงจอดกินผักป่าเป็นบ่ กินบ่เป็นเด้อจ้ะ อืม พาไปเก็บดีดีแต่ว่า แต่ว่าบ่กินค่ะพี่น้อง ผักอันนี้ป้ายุบ่รู้ว่ากินสดได้บ่เนาะจ้ะ เพราะว่าป้ายุก็เพิ่งกินครั้งแรกค่ะพี่น้อง ก็เลยบ่ยังบ่ทันได้กล้ากินสดเนาะจ้ะ เดี๋ยวให้ไปศึกษาก่อนเนาะค่ะว่ากินสดได้บ่ แกงอันนี้ก็แซ่บแรงค่ะพี่น้อง แกงเทโพ ผักบุ้งฝรั่งเก็บมาหลายๆก็นี่แหละค่ะแช่ช่องฟรีซไว้เนาะจ้ะเวลาเราอยากกินเราก็นี่เอาออกมาแกงเนาะจ้ะ ผักบุ้งฝรั่งก็จะออกรสเปรี้ยวนิดๆเนาะจ้ะ แต่ว่าก่อนเราสิมาทำอาหารนี่เราก็เอาไปไปลวก ก่อนเนาะจ้ะ คือลวกให้อ่าความเปรี้ยวเขาลดลงนะจ้ะ ถ้ายอดอ่อนๆนี่ เขาสิบ่เปรี้ยวแรงเปรี้ยวนิดๆเดียวเราบ่ลวกก่อนก็ได้เนาะ อื้อแซ่บหลายค่ะพี่น้องเอามาผัดน้ำมันหอยก็แซ่บแซ่บจ้ะพี่น้อง เนี่ยผักอันนี้กินได้เด้อจ้าเด้อเดี๋ยวเอ่อป้าโยสิขึ้นชื่อเยอรมันให้จ้า ถ้า เอฟ ซี ในเยอรมันอยากเก็บเนาะจ้าแล้วก็เข้าไปศึกษาอีกเด้อจ้าเด้อ แซ่บอีหลีจ้าพี่น้องรสชาติเขาจะเหมือนเอ่อคล้ายๆยอดตำลึงนะจ้ะเอามาผัดน้ำมันหอยนะจ้ะ เอาไปทำเมนูอย่างอื่นก็ได้แกงอ่อมหรือจะเราจะเอาไปนึ่งนึ่งปลาเนาะจ้ะแล้วก็ เอาไป ทำไข่เจียวก็ได้เนาะจ้ะยอดอ่อนๆใบอ่อนๆของเขาเนาะจ้ะ แต่สำหรับป้าอยู่ป้าอยู่ว่าเป็นตานึ่งปลาแซ่บจ้ะพี่น้องเนาะยอดจั่งซี้นะจ้ะเนาะ ค่ะ คลิปนี้พาพี่น้อง เอฟ ซี ไปเก็บผักแล้วก็มาทำเมนูให้ชมมากินให้ชมเนาะจ้ะว่าผักอันนี้กินได้เด้อจ้ะพี่น้องค่ะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็สิขอลาพี่ลาน้องแล้วค่ะพี่น้องถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจป้ายุกับลุงจอดนะเด้อจ้าพี่น้องเด้อป้ายุขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี หลายเด้อจ้าเด้อทั้ง เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกๆคอมเมนต์ทุกการติดตามเด้อจ้าเจอกันคลิปหน้าจ้า